สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกเรื่องการเงินกันนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจแง่มุมต่างๆ ของคำว่าเงิน ผ่านเอ่อข้อมูลหลาย ๆ ที่เลยค่ะ ทั้งบทความข้อคิดจากคนที่เขามีประสบการณ์อย่างคุณกวี ชุนหจินดา หรือแนวทางจากสมาคมนักวางแผนการเงินไทย ที เอฟ พี เอ ด้วยค่ะ
ครับผม
เป้าหมายวันนี้ของเราก็คืออยากจะกลั่นเอาแก่นสำคัญสำคัญออกมาคุยกันค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องหาเงินยังไงให้ได้เยอะ ๆ แต่เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเงิน แล้วก็เอ่อชีวิตที่มั่นคงด้วยค่ะ
ครับ น่าสนใจมากครับ เพราะข้อมูลที่ว่ามาเนี่ยเอ่อมันมีตั้งแต่การตั้งคำถามพื้นฐานเลยนะว่า เงินคือเป้าหมายสุดท้ายจริงเหรอ ไปจนถึงแนวคิดเรื่องความพอเพียง เรื่องวินัยการสร้างอิสรภาพทางการเงิน คือเราจะมาดูกันว่าจากหลาย ๆ แหล่งข้อมูลเนี่ย มันมีอะไรที่เราเอ่อตกผลึกร่วมกันได้บ้างนะครับ
งั้นเรามาเริ่มที่จุดตั้งต้นกันเลยนะคะ หลายแหล่งข้อมูลเขาตั้งคำถามนี้อย่างที่เฟโนมินาเขาอ้างคำพูดของจิมเทเร่เลยนะคะว่า ความรวยอาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายเสมอไป
อือฮึ
หรืออย่างในกระทู้พันติบก็มีมุมมองของคนที่ใกล้ๆจะเกษียณแล้ว เขาก็มองว่าเงินน่ะสำคัญแหละ แต่เออมันก็ไม่ใช่ทั้งหมด มันเหมือนเป็นเครื่องมือมากกว่าจะเป็นตัวเป้าหมายเองหรือเปล่าคะ
ครับ เป็นการเปิดประเด็นที่ดีเลยครับ เพราะมันพาเราไปสู่คำถามต่อว่า อ้าว ถ้าเงินเป็นแค่เครื่องมือ แล้วเป้าหมายจริง ๆ ของเราคืออะไรล่ะ ซึ่งฟิโนมีนาเขาก็ชี้ว่า เงินมันจะมีความหมายก็ต่อเมื่อเราใช้มันเพื่อพาเราไปสู่ชีวิตที่เราต้องการจริง ๆ นะครับ มันก็ไปเชื่อมโยงกับหลักเอ่อความมีเหตุผลในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้เหมือนกัน คือเราต้องรู้ก่อนว่าเราต้องการเงินไปเพื่ออะไร ไม่ใช่แค่แบบว่าอยากได้เงินเยอะๆลอยๆครับ
อืม น่าสนใจค่ะ ที่ว่าความสุขอาจจะไม่ได้เพิ่มตามเงินเสมอไป พอถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว มันเหมือนเรามีเครื่องมือเยอะแยะเต็มไปหมด แต่อ้าวไม่รู้จะเอาไปสร้างอะไรต่อ แล้วถ้าเรามีเป้าหมายชัดเจนแล้วนะคะ การจะใช้เครื่องมือที่ว่านี้ให้ดี มันก็ต้องมีเรื่องวินัย การจัดการเข้ามาเกี่ยวถูกไหมคะ ซึ่งดูเหมือนทุกแหล่งข้อมูลจะเน้นเรื่องนี้มากๆเลย
ถูกต้องเลยครับ วินัยนี่คือหัวใจสำคัญเลย คุณกวีใน Wealth Me Up นี่ถึงก็บอกว่า นี่คือศัตรูอันดับหนึ่งของอิสรภาพทางการเงินเลยนะครับ ท่านเล่าจากประสบการณ์ตรงเลยว่าท่านไม่สร้างหนี้เลย ซื้อบ้าน ซื้อรถใช้เงินสดหมดเลย ซึ่งเออฟังดูอาจจะสุดขั้วไปหน่อยในยุคนี้
ใช่ค่ะ ฟังดูท้าทายมาก
ครับ แต่มันก็สะท้อนหลักการที่ชัดเจนมากๆเลย
ๆ จริงค่ะ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับข้อมูลจากเอ่อทั้ง Wealth Me Up และข้อมูลแบงก์ชาติเองที่บอกว่าคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ มีแนวโน้มเป็นหนี้กันสูงขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ครับ
แต่หลักการนี้มันก็ไปสอดคล้องกับ ห้า ทัศนคติที่ทางชิฟเขาแนะนำไว้นะคะ คือต้องใช้เหตุผลไม่ใช่อารมณ์ มีความพอดีเข้าใจพื้นฐาน แล้วก็ต้องมีเป้าหมาย ซึ่งทั้งหมดนี้มันต้องอาศัยวินัยมากๆเลยค่ะ
ครับผม ซึ่งถ้าไปดูในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็จะพูดถึงเรื่อง ความพอประมาณก็คือความพอดี ไม่มากไม่น้อยไป แล้วก็การมีภูมิคุ้มกันที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือเงินสำรองฉุกเฉินนี่แหละครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ซึ่ง ทางไทยรัฐมันนี่กับ ที เอฟ พี เอ ก็แนะนำตรงกันว่า ควรจะมีสำรองไว้สัก สามถึงหก เท่าของค่าใช้จ่ายรายเดือน อันนี้เป็นเหมือนขั้นตอนแรก ๆ เลยที่ควรทำคือจัดการงบประมาณ เคลียร์หนี้ที่เรามีอยู่ แล้วก็สร้างกันชนตรงนี้ขึ้นมาก่อนเลยครับ
พอเรามีวินัยจัดการเรื่องพื้นฐานตรงนี้ได้แล้วนะคะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นของสร้างความมั่งคั่ง สร้างอิสรภาพทางการเงินกันบ้าง มุมมองจากในแพนทิปหรือจาก ที เอฟ พี เอ เองก็ชี้ไปในทางเดียวกันว่า การลงทุนเนี่ยแหละค่ะ คือเหมือนเป็นระบบที่จะมาช่วยให้เงินทำงานแทนเรา หรือว่าช่วยดูแลเราในระยะยาวได้
ใช่ครับ แต่ว่าการจะสร้างระบบนั้นได้เนี่ย คุณกวีท่านก็เน้นนะครับว่า active income หรือรายได้จากการทำงานประจำของเราเนี่ยต้องแข็งแรงก่อนนะ เพื่อที่จะเอามาเป็นต้นทุนในการสร้าง passive income หรือรายได้จากทรัพย์สินต่อไป แล้วก็เอ่อการมองหาโอกาสเพิ่มรายได้เสริมเนี่ยก็ยังสำคัญเสมอ ซึ่งเดี๋ยวนี้ช่องทางมันก็เยอะกว่าแต่ก่อนมากๆเลยครับ
อืม ค่ะ ในแง่ของการลงทุนทาง ที เอฟ พี เอ ก็แนะนำให้เริ่มเร็ว ๆ เลยนะคะ เพราะว่าพลังของดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยมันมหาศาลจริง ๆ แล้วก็ให้ลงทุนสม่ำเสมอแบบ ดี ซี เอ นะคะ
อ๋อครับ ดี ซี เอ
ใช่ค่ะ ทยอยซื้อไปเรื่อยๆ เฉลี่ยเฉลี่ยกันไป มันช่วยลดความเสี่ยงจากการที่เราพยายามจะไปจับจังหวะตลาด ซึ่งมันยากมากๆเลยค่ะ
ครับ ส่วนคุณกวีเอง ท่านก็ยังมองว่าหุ้นไทยที่พื้นฐานดีๆ มีปันผลสม่ำเสมอก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับ แม้ว่าภาพรวมตลาดอาจจะไม่ได้คึกคักเท่าไหร่ แต่การเลือกบริษัทที่แข็งแกร่งจริง ๆ แล้วก็ให้ปันผลต่อเนื่องเนี่ยก็เป็นกลยุทธ์ที่ดีได้ ที่สำคัญคือต้องกระจายความเสี่ยงด้วย แล้วก็ต้องแยกให้ออก ระหว่างสินทรัพย์ที่มันสร้างรายได้ให้เรา กับสิ่งของที่มีแต่ค่าเสื่อมราคา
อือหือ
อย่างที่ท่านเทียบให้เห็นภาพชัดๆ เรื่องรถยนต์กับหุ้นหรือทองคำนะครับ
เห็นภาพเลยค่ะ แล้วคำว่าอิสรภาพทางการเงินที่เราพูดถึงกันบ่อยๆ นี่แหละคะ นิยามมันคืออะไรกันแน่
อ๋อ ค่ะ ทาง ที เอฟ พี เอ กับไทยรัฐมันนี่เขาก็นิยามค่อนข้างตรงกันนะครับ คือเป็นจุดที่เรามี passive income หรือรายได้จากทรัพย์สินของเราเนี่ย มากพอที่จะครอบคลุมค่าใช้จ่ายทั้งหมด โดยที่เราไม่ต้องพึ่งพารายได้จากการทำงานประจำอีกต่อไปแล้ว
แล้วต้องมีเท่าไหร่ล่ะคะ ถึงจะเรียกว่าพอ
อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตเลยครับ <laughs> ทาง ที เอฟ พี เอ เขาก็ให้แนวทางไว้คร่าวๆนะครับว่าให้ลองเอาค่าใช้จ่ายต่อปีของเราคูณด้วย ยี่สิบห้า
คูณ ยี่สิบห้า ค่ะ
ครับ หรือที่เรียกว่ากฎ สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ คือแนวคิดว่าเราสามารถถอนเงินออกมาใช้ได้ปีละ สี่เปอร์เซ็นต์จากพอร์ตการลงทุนรวมของเรา โดยที่เงินต้นไม่น่าจะหมดไปง่าย ๆ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นแค่แนวทางคร่าวๆนะครับ สุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ แผนการใช้เงินของแต่ละคนจริง ๆ ครับ ว่าต้องการเท่าไหร่กันแน่
เอาไปสู่ชีวิตแบบไหนที่เราต้องการ อย่างที่คุณกวีเล่าว่า พอท่านมีอิสรภาพทางการเงินแล้ว ท่านก็ไม่ได้หยุดนิ่งเฉยๆนะคะ แต่เปลี่ยนไปใช้เวลาให้ความรู้คนอื่น ดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้น ซึ่งมันเป็นเป้าหมายที่ ลึกซึ้งกว่าแค่การมีเงินเยอะๆอะค่ะ
ถูกต้องครับ มันสะท้อนมุมมองจากในพันทิปด้วยเหมือนกัน ที่ว่าการจัดการเงินที่ดี การมีระบบรองรับเนี่ย มันสำคัญกว่าแค่การหาเงินให้ได้เยอะๆ อย่างเดียว เพราะเงินที่หามาได้แต่ไม่มีระบบจัดการที่ดี มันก็เหมือนน้ำที่รั่วไหลออกไปได้เรื่อยๆ ความมั่นคงจริง ๆ มันอาจจะอยู่ที่ระบบ ไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชีอย่างเดียวก็ได้ครับ
สรุปแล้วจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้นะคะ แก่นสำคัญสำคัญเลยก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องของการปรับมุมมองของเราที่มีต่อเงิน ว่ามันเป็นเครื่องมือนะ แล้วก็สร้างวินัยในการจัดการมัน หลีกเลี่ยงหนี้ที่ไม่จำเป็น ลงทุนอย่างมีความเข้าใจ เพื่อสร้างระบบให้เงินมันทำงานให้เรา แล้วก็นิยามความสำเร็จทางการเงินในแบบของเราเอง ซึ่งความหมายมันอาจจะมากกว่าแค่ตัวเลขมากๆเลยก็ได้นะคะ
ใช่เลยครับ แล้วสิ่งที่น่าสนใจคือแหล่งข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาเนี่ย เขาไม่ได้ให้สูตรสำเร็จตายตัวเป๊ะๆเลยนะ แต่เหมือนจะกระตุ้นให้เรากลับมาคิดทบทวนถึงเป้าหมาย แล้วก็วิธีการของเราเองมากกว่าครับ
ใช่เลยค่ะ งั้นขอปิดท้ายด้วยคำถามชวนคิดทิ้งไว้ให้ลองกลับไปคิดกันดูนะคะ แทนที่เราจะถามแค่ว่า ฉันต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะพอ อาจจะลองเปลี่ยนไปถามตัวเองดูว่า ชีวิตที่ฉันต้องการจริงๆน่ะ มันต้องการระบบการเงินแบบไหนมารองรับกันแน่
อืม
หรือนอกเหนือจากเรื่องความมั่นคงแล้ว การบริหารจัดการเงินของเราในวันนี้ มันสะท้อนคุณค่าอะไรในตัวเราบ้าง หวังว่าการคุยกันวันนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ